เอาครับวันนี้มาถึงที่หมายครับ มีฝนตกครับ ดูสะพานครับผม เดี๋ยวใส่เสื้อกันฝนครับ <laughs> ออกลุยเลยครับ คลื่นยังไม่แรงครับ คลื่นแรงตกไม่ได้แล้ว ครับวันนี้ครับฝนตกครับ <laughs> แต่ก็โอเคครับเอาได้ครับเดินดีๆครับระวังลื่น ใช้ Rapala Flat Rap น้ำตื้นครับอ้าว ติดหินซะแล้ว นี่ครับ ลองใช้ Flat Rap ตัวนี้ดูก่อนครับดำตื้นครับ ดูครับเป็นไงครับ <laughs> มีฝนด้วยครับจะเดินหาหมายหาตำแหน่งไปเรื่อยๆครับโอ้โหน้ำ สาดเข้าเลน ครับระวังลื่นครับเดินดีครับหินอย่างนี้ครับเปียกๆนี้ลื่นได้ง่ายๆครับ ไปครับ ครับตัดไม้ทิ้งก็เดินตีมาระยะนึงแล้ว <laughs> ยังไม่มีตัวครับยังเงียบเลยครับ <laughs> เริ่มหนาวครับตอนนี้แล้วก็พื้นก็ลื่นครับ <laughs> ระวังครับ มาทางด้านนอกนี่โอ้โหลมตีเข้าทางนี้ครับโอ้โหอย่างแรงครับ ไม่รู้ work หรือเปล่าลองตัวอีกสักพักหนึ่ง <coughs> ครับลองตีอยู่ระยะหนึ่งแล้วครับ ยังนิ่งอยู่ครับ เอาครับเอาครับมาแล้วครับ <laughs> ตัวแรกครับเก๋าครับลุยน้ำลงมาแล้วครับ เปลี่ยนจุดครับจาก ตรงที่มีลมครับ นี่ครับผม เก๋าครับ <laughs>
เปลี่ยนจะซัก โอ้ยตกใจหมดเหี้ยเลยมันระเบิดรถทิ้งของ
ลอยไปไหนหาดอนนะ ไปกันนั่นนะฮะ
มาไป
มันไม่ค่อยมีอยู่ตรงไหนนะ
มันเดินตรงไปก่อนเดินตรงไปที่รักอ่ะมันก็เดี๋ยวมันจะไปขึ้นบนสันโขดเดินตรงที่รักไปละเอาโดนผมเลย
ตามมาอยู่
เก๋าเล็ก
ตัวเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวนี้
ไม่ใช่ตัวนี้
โอ้ยกินโต้อะ
บอกว่าขอให้ดำลึกๆอ่ะโดนแน่
โดนแน่จริงเราลึกๆเนี่ย
หลอน
เออร้อน แล้วดูเส้นคันดีๆอ่ะจะร้อนขนาดไหนวะ
ครับ เก๋า
น้ำคันถึงขั้นน้ำใสเลย
เดี๋ยวโดนนะ
โอ้ยผมโดนแล้ว
ลูกมันตัวแต่ลูกมัน เก๋าเล็กอย่างเดียว
โอ้ยโตเขากันดีว่าดองเว้ย
ดำลึกอ่ะ
เออ
แต่ว่ามันไม่ค่อยติดมันดำหน้าที่กันเนาะ
เออใหญ่
นี่ครับวันนี้ก็สรุปเจอเมฆฝนเข้าให้ครับถล่ม ก็ได้ลูกปลาเก๋าไป2ตัวครับ <laughs> ไม่เจอปลาไซส์แล้วครับ ลองตีสักพักครับก็คงต้องกลับก่อนครับวันนี้ฝนตกแบบนี้ เริ่มหนาวครับ แต่ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับแต่น้ำมันก็ ขึ้นเต็มที่แล้วด้วย ลองดูสักครั้ง กล้องลง เอาละครับก็เปลี่ยนมุมมาตีตรง ใต้สะพานต่อครับตรงนี้ลมเบาครับ <laughs> ลองดูครับ ลองเอาตัวนี้ลงบ้างครับ Shadow Lab ครับเก็บภาพเป็นที่ระลึกก่อน มุดเลยครับมุดเลยครับเก๋าครับ โอ้โหแตะอยู่กับหิน เก๋าเล็ก ปลาขึ้นมาอีกตัวครับ Shadow Rap Jack Deep ปลาเก๋าครับ <laughs> แตะอยู่กับหินเลย ผม ไปครับ ตัวนี้กัดแรงดีจริงๆครับ <laughs> สู้ดีจริงๆครับตัวนี้ครับ โอ้ ลอกคอแขกคอแขกเลย <laughs> เกือบเอาไม่อยู่ครับ ครับ ใส่นี้ครับก็โอเคครับสวยๆครับ ครับ โอ้โห ลอยเลย โอ้ ตัวนี้หลุดครับหลุดลอยเลยครับอันตรายครับเนี่ยครับ เดี๋ยวจะทิ่มหน้าเอา มุดอ้าวหลุดไปหาย มาเดินดูป้าครับคู่อวนครับ <laughs> คู่อวนครับมาลุ้นกับป้าไปด้วยนะครับมีติดแล้วครับตัวหนึ่ง ปลาปิ่นแก้ว
ลมตานี้ไงฮะ
ปลาอ๋อปลาแป้นนะ
ที่พ่อจะไปที่หนึ่งกี่เล้าของโก้ป้า
ปลาปีครับ
ไหลไหล
ครับ มาเธอดูป้ากูอวนไปด้วย
ไอ้ป้าได้ของโก้
วิถีชีวิต ท้องถิ่นครับ
รักกูน่ะ
หาปลาครับช่วงฝนๆอย่างเงี้ย พอได้ตัวครับ พอได้กับข้าวเนอะ แต่วันนี้ยังไม่ติดเท่าไหร่ วันนี้ได้น้อยหน่อย
ป้า
ปลากระบอกดูไม่ค่อยมีรอยเลยอ่ะ
มันจะลงเนี่ยหมูปลาตามเขาอ่าน